สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน ผมพักนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ ไฟในห้องของคุณ ควรจะหลีลงที่สุดครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในคืนนี้ มันไม่ใช่ตำนานปรัมปรา ไม่ใช่เรื่องแต่งจากกระทู้ผี แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวที่สุดคดีหนึ่งของโลกครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าบ้านตัวเองมีผีสิง มีเสียงเดินบนฝ้าเพดาน มีของหาย แต่สุดท้ายสิ่งที่ซ่อนอยู่นั้น มันไม่ใช่ผี แต่มันคือคน เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยครับ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ที่ประเทศเยอรมนี ในแคว้นบาวาเรียอันหนาวแนบครับ มันมีไร่นาที่ห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่ง ชื่อว่าฮินเตอร์ไคเฟก ชื่ออาจจะเรียกยากหน่อยนะครับ แต่จำชื่อนี้ไว้ให้ดี บรรยากาศที่นั่น ลองนึกภาพตามนะครับ ทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน ตัดกับป่าทึบสีดำทะมึนที่อยู่ด้านหลัง บ้านหลังนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวครับ ไม่มีเพื่อนบ้านในระยะตะโกนถึง คนที่อาศัยอยู่คือครอบครัวกรูเบอร์ครับ มีคุณพ่อ คุณแม่ ลูกสาวที่เป็นแม่ม่าย และหลานเล็กๆอีกสองคน รวมกันเป็นห้าชีวิต ดูเหมือนครอบครัวชาวนาปกติใช่ไหมครับ แต่ความผิดปกติมันเริ่มขึ้น ประมาณ หก เดือนก่อนเกิดเหตุครับ อยู่ๆสาวใช้คนเก่าของบ้าน เธอก็เก็บข้าวของวิ่งหน้าตื่นออกมา ลาออกดับกระทันหันเลยครับ เธอบอกกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า บ้านหลังนั้นมันมีผีสิง เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงคนเดินบนห้องใต้หลังคาทุกคืน เสียงฝีเท้าที่หนัก ลากยาว คืด คืด อยู่เหนือหัวเธอตลอดเวลา แต่พอไปดูก็ไม่เจอใคร หลังจากสาวใช้ลาออกไป คุณพ่อบ้านที่ชื่ออันเดรียส แกเป็นคนดูดู
แข็งกระด้าง แกไม่เชื่อเรื่องผีครับ แกก็ใช้ชีวิตต่อไป แต่แล้ว ความสยองที่แท้จริงมันก็เริ่มคืบคลานเข้ามาครับ ช่วงเดือนมีนาคม หิมะตกหนักมากครับ วันหนึ่งหลังจากพายุสงบ อันเดรียสเดินออกมาตรวจตราความเรียบร้อยรอบบ้าน แล้วเขาก็ต้องชะงักครับ เขาเจอรอยเท้าครับคุณผู้ฟัง มันไม่ใช่รอยเท้าของคนในบ้าน และไม่ใช่รอยเท้าสัตว์ มันเป็นรอยเท้าบูทขนาดใหญ่ ที่น่าขนลุกคือ รอยเท้านั้นมันเดินออกมาจากป่าดำด้านหลัง ย่ำลงบนหิมะ ตรงดิ่งเข้ามาที่ตัวบ้าน อันเดรียสเดินตามรอยนั้นไปเรื่อยๆ ใจก็คงเต้นระรัว เขาตามไปจนถึงประตูบ้าน และสิ่งที่ทำให้เขาหน้าซีดเผือดก็คือ มันไม่มีรอยเท้าเดินกลับออกไปครับ รอยเท้านั้นเดินเข้ามาในบ้าน แล้วหายไป นั่นหมายความว่า เจ้าของรอยเท้านั้น ยังอยู่ในบ้านหรือเปล่า อ่ะ หลังจากวันนั้น เหตุการณ์ประหลาดก็ดดังเข้ามาครับ กุญแจบ้านดอกสำคัญหายไปอย่างไร้ร่องรอย หนังสือพิมพ์ที่ไม่เคยสั่งซื้อ ก็มาวางอยู่บนโต๊ะในครัว เหมือนมีใครบางคนเอามาอ่าน และเสียงเดินบนฝ้าเพดานที่สาวใช้คนเก่าเคยบอก มันก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ตึก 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 อันเดรียสพยายามหาต้นตอครับ แต่หาไม่เจอ จนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าสองสอง วันนั้นเป็นวันที่สาวใช้คนใหม่ ชื่อมาเรีย เดินทางมาถึงบ้านวันแอครับ เธอเพิ่งมาถึงตอนบ่าย กะจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ แต่โชคร้ายครับ นั่นคือวันสุดท้ายของชีวิตเธอ คืนนั้น คาดเป็นช่วงดึกสงัด ทีละคน ทีละคน สมาชิกในบ้านถูกหลอกล่อให้เดินออกไปที่โรงราครับ เราไม่รู้ว่าคนร้ายใช้วิธีไหน
อาจจะทำเสียงสัตว์ตื่น หรือทำของตก แต่ทีละคนเดินฝ่าความมืดและลมหนาวออกไป และทันทีที่ก้าวพ้นประตูโรงนา พวก พวกเขาก็ถูกทุบด้วยจอบขุดดินครับ ทีละคน กองศพทับถมกันในโรงนาที่มืดมิด จนครบสี่คน ทั้งพ่อ แม่ ลูกสาว และหลานสาววัยเจ็ดขวบ ส่วนสาวใช้คนใหม่ที่เพิ่งมาวันแรก และหลานชายตัวน้อยวัยสองขวบ ถูกสังหารโหดคาเตียงนอนในบ้านครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่ทำให้คดีนี้มันหลอนจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่การฆาตกรรมครับ หลังจากคืนนั้น ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ก็ยังเห็นควันไฟลอยออกมาจากปล่องไฟบ้านฮินเทอร์ไคเฟกครับ พวกเขายังเห็นแสงไฟตะเกียงวูบวาบในบ้านตอนกลางคืน สุนัขและวัวในคอกก็ยังมีคนเอาอาหารให้กิน คุณผู้ฟังครับ ฆาตกรไม่ได้หนีไปไหนครับ หลังจากฆ่าทุกคนตายหมดแล้ว มันยังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น กินอาหารของคนตาย นอนบนเตียงของคนตาย พิงไฟให้ความอบอุ่น ท่ามกลางศพของเจ้าของบ้านที่นอนเรียงรายอยู่ในโรงนา เป็นเวลาถึง สามสี่ วันเต็มๆครับ จนกระทั่งเพื่อนบ้านเริ่มสงสัยว่าทำไมไม่มีใครมาโบสถ์ พวกเขาถึงพากันเข้าไปดู และภาพที่เห็นก็กลายเป็นฝันร้ายที่ติดตาคนทั้งหมู่บ้าน จนถึงทุกวันนี้ผ่านมาเป็นร้อยปี ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญคนนั้นเป็นใคร เขาอาจจะเป็นคนเร่ร่อน เป็นศัตรูเก่า หรือเป็นคนบ้าที่แอบซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างระหว่างกำแพงมาตลอด ลองกลับไปมองสำรวจบ้านของคุณดูนะครับคุณผู้ฟัง เสียงกอกแกกที่คุณได้ยินตอนดึกๆ หรือของที่วางผิดที่ แน่ใจหรอครับ ว่าในบ้าน มีแค่คุณคนเดียว
และขอให้ปลอดภัยครับ